สวัสดีครับแม่ค้าครับ แม่ค้า
ค่ะ ฮ้อน
ฮ้อนติ เดี๋ยวพัดลมอะคือบ่เปิด เออ โอ้ย คันข่อยบ่บอกเจ้าก็บ่เปิดเด้เนี่ยเนาะ เออ โถ
กำลังอีเปิด
นะ อยู่ได้จังได๋ อยู่ฮ้อนๆ น่ะแม่ค้า โอ้ ขายดีบ่แม่ค้ามื้อนี้แม่ค้า
ขายดีแต่ว่าลูกชิ้นข่อย
ฮะ ป๊าด ลูกชิ้นเจ้า คือหลายแท้มื้อเนี่ย อุ้ย แม่ค้า ป๊าด จักหน่อยก็หมดแม่นบ่เนี่ยแม่ค้า
แม่น
จักหน่อยก็หมดเนาะ
ดี
มันมีไม้เศษไม้หยังวะ
มันจะเศษไม้อะบ่
ว้าย เศษไม้พะนะ ลูกชิ้นน่ะ เวลามันเสียบมันสิมีแบบว่าสองหน่วยสามหน่วย เหลือถุงเหลือไม้จังซี้นะ
ร้านข่อยบ่มีเสียบ
เตี้ย
ร้านข่อยพอดีเลย
ร้านเจ้าพอดีเลย
แม่น
มันไม่เหลือเลยบ่ อ๋อ เตี้ย มาถามหาแต่แนวเหลือๆ ได้เดี๋ยวนี้
สิบ่ซื้อกินนะเจ้าเนาะ
แม่ค้า ฮ้อนเนาะแม่ค้าเนาะ
ฮ้อนตัวเนาะ
เออ
เซเว่นมา
อันนี้ติแม่ค้า โอ้ เจ้าสั่งหยังน่ะแม่ค้า สั่งนม ป๊าด เจ้าสั่งทีละหลายปานนี้ติแม่ค้า
หลายก็ต้องขายดี
เตี้ย
เออ สิมาสั่งเทื่อละกระป๋องกันติเจ้าก็ได้เขาสิมาส่งเจ้าบ่
โอ้ <laughs> โอ้ เขามาส่งฮอดร้านเลยติแม่ค้า
แม่น
ฮ้อนเนาะ กินแนวเย็นๆ คือสิสบายวะ สบายท้อง
ก็มีสั่งติล่ะ
ฮะ น้ำแข็งใสก็มีติแม่ค้า ก็แซ่บอยู่ดอก ข่อยก็ได้ซิมแล้ว เอ้า แม่ค้าอีกผู้หนึ่งไปไสแล้วล่ะ
อยู่ในบ้าน
เอา เราเป็นหยังกับเจ้าแม่ค้า มีคนถาม
อ๋อ เป็นน้องสาวข่อยนี่ล่ะ
เตี้ย
สวยคือกันบ่กับแม่ค้านะ
เออ เขาก็ว่าจั่งซั่นล่ะ เขาก็ว่าสวย
สวยคือกัน
สวยคือกันว่าซั่นว่า เขาว่าแม่นลูกแม่ค้าว่าซั่น
บ้าติ เขาสิไปมีลูกอีหยัง ใหญ่เป็นสาวมันต้องมีลูกเท่าใด เออ สิ ป.6 พุ้นหรือ
เตี้ย
เออ
โอ้ บ่ได้มีลูกแต่น้อยดอกว่าติแม่ค้า
ก็บ่ล่ะเนาะ
นึกว่าแม่ค้ามีลูกแต่น้อยแหม
โอ้ย สิโพดโพกระดอกกระเดี้ยเนาะ
เออ
ก็ได้
ตัวน้อยๆ หนึ่ง
เอาเสี่ยวอีหยังเร็วๆ เข้า อันมันส่อนั่นส่อนี่ อยู่นี่หาแนวเศษหาแนวเหลือบ่มีดอก เอาเร็ว
ข่อยว่าข่อยฮ้อนซั่นดอก โอ้ ข่อยคือฮ้อนๆ แท้ว่าซั่นดอก ข่อยมาเห็นแม่ค้า แม่ค้าก็ว่าฮ้อนๆ บ่เปิดฮอดพัดลม ข่อยมาเจ้าจั่งเปิดพัดลม โอ้ ย้านเจ้าฮ้อนซั่นดอก <laughs> อันบ่ได้อยากหยังแหม แต่ว่า
โอ้ ข่อยไปก็เด้อ
ไปไส อย่าฟ้าวห้วย เอาบ่ทันได้เทื่อ <laughs> เดี๋ยวไปกลับบ้านไปเอาเงินก่อน